สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ด ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ RDD รถดีเด็ด เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า Camry มีเยอะมากๆนะ มีทั้ง 2.0 ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ 2.5G นะ รถหลายๆ คันนี่คือแบบว่า พรีเมียมแล้วนะครับ luxury สุดๆนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Camry แต่ผมมี 1 คันที่อยากจะให้ดูว่าที่สุดของที่สุด แบบพูดมาแบบนี้คุณแผนมีอะไรหรือเปล่า อยากจะบอกว่า <coughs> คันนี้นะครับเป็นตัว Camry นะครับ เป็นตัว 2.5 Hybrid อยากจะให้ชมเหลือเกิน แต่ขอเวลาเดินแป๊บหนึ่งถามว่าเอ๊ะคันนี้หรือเปล่าคุณแผน ไม่ใช่นะ คันนี้ก็สวยนะเป็น 2.5 นะ แต่ มีสวยกว่านี้นะครับ มีเด็ดกว่านี้อีก อยากจะให้เห็นเหลือเกินว่า ความสวยความเด็ดเป็นยังไงอันน่ะรถของเรานะครับ อยู่ด้านล่างนี้ เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium อันนะ รถสภาพแบบสวยๆ กริบกริบเงาเงาเลยนะครับ แต่ว่า เงาไหมเงาแต่ว่า ติดนิดนึงที่นี่เรื่องฝุ่นนะ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็น 2.5 พรีเมียมถามว่าเขาพรีเมียมยังไงคุณแผน มันพิเศษยังไงนะ กระจังหน้าดีไซน์ด้านหน้านะครับ เหมือนกันกับ 2.5 ทุกระเบียบนิ้ว เหมือนกับ 2.0 ทุกระเบียบนิ้ว แต่ความต่างจริงๆนะครับ ความต่างจริงๆในส่วนของออปชันเพิ่มเติมเนี่ย อย่างแรกนะ ถ้าเป็น 2.5 ขึ้นไปนะครับ ได้หลังคาซันรูฟแบบนี้นะธรรมดาซะที่ไหน แต่สิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับคันนี้นะครับ อยู่ที่ผู้โดยสารตอนท้ายเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูแล้วกันถามว่าพิเศษยังไงคุณแพทอย่างแรกนะครับ เปิดขึ้นมานี่อยากจะบอกว่า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยนี่ปุ่มตรงนี้นะครับ คือ เห็นไหมสามารถปรับเก้าอี้นะครับ ปรับโต๊ะได้นะครับ ปรับที่นั่ง ได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เพิ่มแอร์ลดแอร์เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะ มันพิเศษแบบว่า ค่อนข้างว้าวนะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เดี๋ยวผม นั่งข้างในเอาเป็นว่าในส่วนของคนขับ เดี๋ยวบอกความพิเศษของเขาก่อนอย่างแรกนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะ แต่ว่าสิ่งที่เด็ดจริงๆ คืออยู่ภายในนี้ คืออย่างแรกนะครับ เขาให้เป็นแบบ Paddle Shift นะครับ ซ้ายขวาเห็นไหมเอ่ยนะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วได้นะครับ เสมือนกับเราขับรถ ที่เป็นแบบเกียร์ manual แต่คือ เกียร์ที่เป็นแบบ ออโต้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถวางชาร์จโทรศัพท์ได้นะ เอาโทรศัพท์รุ่นที่รองรับนะครับ ต้องแจ้งกันนิดนึง เป็นรุ่นโทรศัพท์ที่รองรับ และตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวจุดบุหรี่แบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเลยดีกว่านะครับ ก่อนอนุญาตปิดประตูนะครับ สตาร์ทขึ้นมานะครับ welcome จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นเหมือนแบบรันเวย์นะครับ คอยวิ่งแบบในสนามบิน <laughs> อย่างนี้นะครับ และออปชันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แน่นมากๆ คือแบบ ดีไซน์โอเค ออปชันมันแน่นเหลือเกินนะครับ คันนี้สำหรับ Camry มี Navigator นะครับ ในส่วนของ map ต่างๆ ตรงนี้ครับ สามารถกดปุ่มเมนูนะครับ มีทั้งเชื่อมต่อเบอร์โทรศัพท์โทรออกรับสายแอปพลิเคชันนะครับ เพลงแล้วก็ Navigator นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะ แอปอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของกดปุ่ม Home ก่อนเมนูนะครับ Audio นะครับ สามารถเลือกเป็นแผ่น CD USB และที่สำคัญนะครับ ตัวฟังก์ชันของเขาจริงๆนะครับ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยได้ของ JBL มานะ ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ ในส่วนของดีไซน์พวงมาลัย multifunction เขาเนี่ยครับ ค่อนข้างดูดีหรูเลยนะครับ แล้วก็ Paddle Shift ให้มาแล้วแบบซ้ายขวานะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 100,191 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นในส่วนของไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหรูสุดๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยครับ ในส่วนของชุดเกียร์นะครับ เราสามารถที่จะปรับในส่วนของแรงลมนะครับ ได้ด้วยใต้เบาะนะครับ สามารถปรับความเย็นใต้เบาะได้นะครับ ลมใต้เบาะแล้วก็ออปชัน EV Mode ต่างๆนะครับ เป็น เบรกเป็นแบบเบรกมือแล้วนะครับ ตรงนี้ได้เป็นแบบเบรกมือแล้วนะ แล้วก็ปุ่ม Eco Mode ต่างๆนะครับ ตรงนี้ออปชันตรงนี้ลองมาเล่นลองมาสัมผัสดูนะครับ กับคันนี้ราคา 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้คำว่าเท่านั้นเลยเพราะว่า ราคาเขาไม่ได้แพงมากนะครับ ได้ออปชันได้ความหรูหรา ได้พรีเมียมนะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับในส่วนของแยกอิสระซ้ายขวาได้นะ ค่อนข้างโอเคนะ ในส่วนนี้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเขาจะเป็นแบบว่าที่ปรับพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เห็นไหมเอ่ย นะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ อันนี้นิ้วผมเอง <laughs> อย่าว่าเป็นตัวอะไร <laughs> นะครับ อันนี้ปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้ เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะ อันนี้ว่าพิเศษแล้วนะครับ สิ่งที่พิเศษแล้ว แต่พิเศษจริงๆ คือด้านท้ายมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ไม่ค่อยจะรีวิวด้านท้ายเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะมาเป็นแบบว่าผู้โดยสารคนขับ และอีกอย่างหนึ่งด้านบนเนี่ยเป็นซันรูฟนะครับ <coughs> เปิดประตูเข้ามา มา วันนี้เรามานั่งเล่นกัน นะครับ ในส่วนอย่างแรกเลยผมขอปิดประตูก่อนนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเขาจะมีม่านมาให้ด้วยนะ นะครับมีม่านมาให้ด้วยก็เป็น manual นะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านท้ายเนี่ย สามารถปรับเป็นแบบดิจิตอลได้นะครับเป็น auto นะครับ ด้านนี้อ่ะเดี๋ยวผมขยับกล้องก่อน ปึ๊บ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เท้าแขนนะเป็นที่เท้าแขนนะครับแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับเป็นตัว on off นะครับแล้วก็ปกติแล้วครับเขารุ่นเดิมๆเก่าๆครับเขาจะเป็นแบบเป็นปุ่มนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบดิจิตอลอย่างนี้มีที่วางแก้วด้วยนะ เปิดมาปุ๊บ นะครับเห็น option ไหมเพิ่มเติมเยอะมากๆปรับนะครับตรงนี้คือเขาจะสามารถที่จะปรับเบาะได้นี่ผมเอนตัวละซ้ายขวานะครับนี่ขึ้นลงโอเคนะฝั่งนี้ก็จะแยกกันอิสระนะครับฝั่งนี้คือของฝั่งนี้ฝั่งนี้คือของฝั่งนู้นนะครับแอร์นี่นะครับช่วงเนี้ยเราสามารถเพิ่มแอร์ ได้นะครับอุณหภูมิปรับให้ลดลงปรับให้เพิ่มขึ้นเป็นแบบสัมผัสนะครับค่อนข้างโอเคนะม่านนี่สามารถปิดม่านจากด้านหลังได้นะครับเปิดปิดม่าน นะครับอันนี้ตรงนี้เปิดปิดได้ ค่อนข้างโอเคนะเขาให้ทำมาค่อนข้างดีนะครับออปชัน แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดต่างๆนะครับสามารถเพิ่มเพลงลดเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้นี่คือ volume
ต่อไปในช่วงเวลาราชการก็
ได้ยินไหมเอ่ย
026970909
TIF เนอะ
ครับ
บางคนนึกว่าจะเป็นแบบว่าสะกดแบบอื่น TIF
แล้วก็ ใช้
เบาหน่อยดีกว่าเริ่มดังแล้ว
นะครับ positive
SI
POSITIF
TIF
นะครับ
นะครับเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับความหรูหราความสะดวกสบายของผู้โดยสารตอนท้ายที่จะออกเป็นแบบแนวผู้บริหารนะ วางแก้วน้ำนะครับฟังเพลงเปิดแอร์ลดแอร์อยากจะ ปรับเบาะด้านท้ายหลายๆคนตอนนี้น่าจะอิจฉาผมแล้วบอกว่า ขุนแผนจะสบายไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับปรับเอนเบาะได้นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฟินเฟอร์จริงๆนะครับฟินมากแอร์2ช่องนะครับแล้วก็เพิ่มเติมด้านล่างเนี่ยเขามี ตัวที่เป็น เสียบ USB ให้เพิ่มอีก2ช่องอีก2พอร์ตด้วย ลองเปิดไฟดูสิเห็นไหมเอ่ย นะอันนี้ผมเปิดไฟละ <coughs> นะครับจะเป็นที่ใส่ USB นะครับ จะมี USB เพิ่มเติมมา2พอร์ตนะครับแต่ถ้าตรงนี้ครับมีผู้โดยสารเพิ่มเติมเข้ามาเราสามารถที่จะพับเก็บได้นะ ที่เท้าแขนนะครับเราสามารถพับเก็บได้นะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับด้านบนเนี่ยสามารถเพิ่มไฟรถไฟได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายสำหรับผู้บริหารนักธุรกิจจริงๆวันนี้ผมขอเป็น ผู้บริหารสักวัน <laughs> นะครับสภาพโดยรวมนี่สวยสวยจริงๆครับใครหาอยู่ผมมองว่าตอบโจทย์และไม่ผิดหวังสำหรับความหรูหราแน่นอนนะครับกับราคานะครับ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับสภาพนี้สวยกริบเลยทีเดียวในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับ วันนี้กล้องผมมือถือเปลี่ยนไปหน่อยนึงกล้องด้านหน้านะครับเป็นไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับสภาพ กระจังหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยดีไซน์ค่อนข้างดีเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยเดิมๆใครหาอยู่ผมมองว่าตรงนี้ไม่ผิดหวังกับเขาแน่นอน Camry 2.5 Premium นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเป็นแบบพรีเมียมนะครับราคาค่อนข้างโอเคนะกับสภาพนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มือสั่นมือสั่น <laughs> นะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยสวยเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับโดยรวมแล้วนี่สวยเลยด้านท้ายเขาจะเขียนว่าเลยว่าเป็น Camry นะครับไฮบริด มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมา4จุดนะครับใครหาอยู่ หรูหราแน่นอนคันนี้ราคาขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่ง 1,199,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตแล้วแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง84งวดด้วยกันมาราคานี้คือแบบ โอเคนะสมตัวเขาเลยคือสมตัวสมฐานะจริงๆกับ Camry 2.5 Premium นะครับใครจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดถึง84งวดนะครับแล้วก็ พิเศษนะครับฟรีประกันภัยนะครับแล้วก็ สิทธิพิเศษนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรี1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกตลอด24ชั่วโมงนาน1ปีด้วยกันสิทธิพิเศษนี้คือแบบ มอบให้กับลูกค้าเลยนะใครสนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับเบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะ 0834402297 หรือลูกค้าจะ add ไลน์เพิ่มเติมเพื่อที่จะขอ location ณเวลานี้ในโกดังสต็อกนะครับผมอยู่ที่ สมุทรปราการนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเทพารักษ์นะครับใครที่จะอยู่ใกล้หรือไกลหน่อยแต่บอกว่าไม่ได้แล้วคุณแผนผมจะต้องมาดูนะครับเข้ามาชมเข้ามาเลือกเข้ามาดูก่อนได้นะครับแล้วก็ใครบอกว่าอุ๊ยพลาดกลัวแบบจะหลุดนะครับจองก่อนได้นะครับเข้าบัญชีบริษัทรถดีเด็ดนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นบัญชีส่วนตัวเป็นบัญชีบุคคลนะครับแต่ว่าจะเป็นบัญชีบริษัทนะครับใคร สนใจอยากจะจองไว้ก่อนนะครับ จองอยู่ที่ 5,000 บาทเข้าบัญชีอาคเนรถดีเด็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงทักผมมานิดนึงเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีบริษัทให้นะครับ แล้วก็หรืออยากจะเข้ามาชมบอกว่าจองก่อนขุนแผน แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยเข้ามาดูอีกทีนึงได้เลยครับยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ ทักทายมาได้นะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางผมลงไว้อาจจะเป็นรถหรูๆคันนี้แคมรี่หรือจะเป็นราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาลงมาก็จะเป็นในส่วนของ อันติสอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นรถกระบะนะครับ รถ SUV นะครับ สนใจแบบไหนติดต่อทักทายได้ ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว ยังไงพบกันใหม่อีกทีนะครับ สวัสดีครับ